ดูลาบูบูมันตั้งนานแล้วเนี่ย จะมีกับเขาจัง ตัวนี้เขาเรียกว่าซอยมิวตัวนี้เขาเรียกว่าลาบูบู ลาบูบู Toy Story อันนี้คือตัว secret บอกพ่อดีกว่า พ่อครับพี่ปื้มมีเรื่องอะไรจะบอก
มาหาพ่อมีอะไรครับ
นี่ไงพี่ปื้มอยากได้ลาบูบูแบบนี้เหมือนเขาอ่ะ
หา นี่เขาเรียกว่าลาบูบูเหรอครับพี่ปื้ม
ใช่
นี่เหรอ อ๋อพ่อเห็นอยู่ครับพี่ปื้ม เขาบอกว่าเป็นของ เล่น เอ้ยไม่ใช่เป็นพวงกุญแจ เป็นของสะสมที่หายากอยู่ช่วงนี้ใช่ไหม แต่พ่อได้ข่าวว่ามันมีราคาสูงช่วงนี้ด้วยไม่ใช่เหรอครับ
ใช่กล่องละเป็นพัน
ฮะ งั้นขอดูในกระเป๋ากางเกงพ่อก่อนนะ ไหนอะพ่อมีอยู่เท่าไหร่นะ
ไหนขอดูหน่อยครับ
5 บาทพอไหมครับพี่ปื้ม
ไม่พอครับเพราะว่าเขาขาย 1,000 บาท
ฮะตัวละเป็นพันเลยเหรอพี่ปื้ม
ใช่ครับ
แต่พี่ปื้มครับ ครอบครัวเราเป็นครอบครัวยากจนนะ หาเช้ากินค่ำของเล่นชิ้นละเป็นพัน เราไม่สามารถซื้อได้หรอก
แต่ว่าผมอยากได้จังเลย
เราจะต้องเก็บเงินส่วนนี้ไว้ซื้อข้าวนะพี่ปื้ม พี่ปื้มไม่ต้องเศร้านะครับ สักวันพ่อจะเก็บเงินหาเงินมาซื้อให้พี่ปื้มให้ได้เลย แต่วันนี้เราประหยัดไว้ก่อนนะ ดูภาพที่เรามีก่อนนะพี่ปื้ม พี่ปื้มครับ พ่อจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะ พ่อพยายามหาเงินมาให้ได้เลย สักวันลาบูบูจะต้องเป็นของเรา กอดกันกอดกันนะพี่ปื้ม
อ๋อวิ่งหนูแล้ว
ฮะรู้อะไรเหรอ
เดี๋ยวพี่บุ๊กไปหาก่อนนะ
โอเค
เอ๊ะอยู่ไหนนะอยู่ตรงนั้น อ๋ออยู่นั่นไง ว่าพี่ไม่เจอแล้วใส่หมวกเลย
ใส่หมวกทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้
ใส่หมวกกันน็อกกันนะ
ใช่
พี่ปื้มใส่ก่อนเลย ใส่หมวกนี้เลยแล้วกันนี่ safety ใช่ไหมได้ ต้องมีอะไรแน่เลยอ่ะทุกคน
นี่ไงพี่เจอแล้วทุเรียน
ทุเรียนเกี่ยวอะไรกับลาบูบู
พี่พึ่งจะทำทุเรียนเป็นลาบูบู limited edition
ฮะทุเรียนลาบูบู limited edition
ใช่
ทำได้จริงเหรอ
ทำได้จริง
โอ้โหงั้นเราต้องตัดทุเรียนมาก่อนแล้วล่ะทุกคน
พี่จะตัดแล้วนะพ่อรอรับเลยนะ
พี่ปื้มตัดเลยพ่อรอรับอยู่แล้วแล้ว
โอเค
มาเลยมาเลย
พี่พึ่งตัดแล้วนะ
โอเคพ่อรอรับอยู่
พ่อรอรับนะ
โอเคปล่อยมาเลย โอ้ยได้แล้วพี่ปื้ม
ว้า
ทุเรียนโอ้โห หอมมากเลยพี่ปื้ม
โอ้โหพี่ปื้มเหม็นจะตายอยู่แล้ว
อะไรเหม็นอะไร พี่ปื้มเป็นคนที่ไม่ชอบทุเรียนนะทุกคนพี่ปื้มบอกเหม็นนะเพื่อนๆนี่นะครับเครื่องมือในการทำลาบูบู limited edition พี่ปื้มอันดับแรกเราจะต้องแกะทุเรียนให้เป็นพูก่อนนะโอเค ออกมาแล้วหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้น โอเคได้แล้วโอ้โห ได้แล้วชิ้นที่สอง
เดี๋ยวเป็นชิ้นที่3เอง
แหวกเลยพี่ปื้มเลื่อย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  เลื่อยคมมากโอ้โหหลุดหมดแล้ว
เพื่อนๆเราทำโครงสร้างลาบูบูเสร็จแล้วนะ
หลังจากเราแยกชิ้นส่วนใช่ไหมเราจะได้ชิ้นไหนบ้างอันนี้คืออะไรครับพี่ปื้ม
เดี๋ยวดูนะ หัว
หัวกับหน้าเหรอ
และ ใช่แล้วก็หู แล้วก็หูแล้วก็แขนแล้วก็ตัว
ลำตัวลาบูบู
ใช่
เปิดหน้าลาบูบูให้ดูหน่อย แดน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 โอ้โห เป็นเนื้อทุเรียนหน้าลาบูบูแต่เพราะว่ายังไม่เหมือนนะขาดอะไรไปหรือเปล่า จริงเหรอพี่ปื้มเตรียมตามาแล้วเหรอ เราเตรียมปากฟันมาด้วยนะทุกคน อ้าวใส่ฟันเลยพี่ปื้ม นี่แหละ นี่นะครับ ระวังหนามนะถ้าไม่ใส่ถุงมือนะครับพี่ปื้มครับ อ้าวฟันเสียบอีกข้างนึง เสียบดีๆครับเสียบดีๆครับเดี๋ยวจะไม่เป็นลาบูบูจะเป็นลาบูบี้
อาบูบี้
อย่างนี้ป่ะ ได้ไหม
น่าจะได้
มันเสียบโดนเม็ดเขาหรือเปล่า ชนเม็ดนิดนึงอ่ะได้อยู่ นี่เอาตาอีกข้างนึง นี่ตาเสียบลงไปข้างนึงแล้วโอ้โห ยังเหมือนนะทุกคนใส่จมูกลาบูบู
เหมือน
นี่เราจะเป็นลาบูบู limited edition แล้วนะทุกคน คลิปนี้พี่ปื้มเสี่ยงตายเลยนะครับ เสี่ยงตายจากกลิ่นทุเรียนนะครับ พี่ปื้มเป็นคนที่ไม่ชอบทุเรียนนะ ทำลาบูบู limited edition ให้เพื่อนๆดูกันเลยว่า <laughs> เหมือนมาก หมุนตาหน่อย เหมือนไหมพี่ปื้ม
เหมือน
เหมือนเลยดู
ถ้าใส่ตัว อย่างสวยเลย
ใช่ใส่ตัวต่อเลยนี่เราเสียบไม้จิ้มมาไว้แล้วนะทุกคนเอาใส่ถุงมือเลยครับ ขั้นตอนนี้ นี่พ่อจับหน้าลาบูบูให้พี่ปื้มจิ้มไปเลยเล็งให้ตรงนะ จืบโอเค สวยยัง
สวยแล้ว
สวยแล้วครับพี่ปื้มอย่าจับหน้าลาบูบูอย่าจับหน้าลาบูบู หน้าลาบูบูจะเละ
เพื่อนเราพูดเสร็จแล้ว
ใช่ครับเพื่อนๆแต่ ระหว่างทำเกิดอุบัติเหตุ
ลบ
ลาบูบูล้มหน้าลาบูบูเละเลยทุกคนนี่แต่เหมือนอยู่นะเพื่อนๆคิดว่าเหมือนไหมถ้าตอนแรกที่เพื่อนๆเห็นหน้าเหมือนมากเลยตอนนี้หูก็เสร็จแล้วนะครับหูยาวมากนี่ตาก็จะเบี้ยวๆหน่อยนะพี่ปื้มหมุนตาให้เขาหน่อย อ้าวจัดหน้าจัดฟันเขาหน่อยนะ แล้วก็ทุเรียนเขาก็เละไปซะหน่อยนะเพื่อนๆ <laughs> โอ้จริงๆเราซื้อทุเรียนมาตอนที่เขาแข็งนะแต่เราดันลืมวางลืมทิ้งไว้เขาก็เลยกลายเป็นเละไปหมดเลยส่วนขาหายไปไหนครับพี่ปื้ม
ขาไม่มี
ขาไม่มีเพราะว่าทำไม่ได้เนาะไม่งั้นก็จะตั้งไม่ได้แค่นี้ก็ถือยากมากๆแล้วนะนี่นะครับถ้าพ่อถือผิดท่านี่หัวลาบูบูกระเด็นหลุดหายไปเลยนะ โอ้ตอนนี้จมูกร่วงมาอยู่ตรงนี้แล้วทุกคนดูสิจมูกร่วงมาอยู่ที่ฟันแล้ว
จริง
<laughs> รู้ไหมครับนี่คือของโปรดของ
น้องเปิด
น้องโปรดมากเลยนะน้องโปรดชอบกินทุเรียนหมอนทองแต่พี่ปื้มเขาไม่กินนะครับ
น้องปวดไปหาหมออยู่
ใช่วันนี้น้องโปรดไม่สบายนะก็วันนี้เราก็เลยอยู่กันสองคนเนาะ แล้วก็ทุเรียนจะบังคับให้พี่ปื้มกินก็ไม่ได้ครับคนชอบก็ชอบคนบอกว่าเหม็นก็เหม็นถามน้องโปรดบอกว่า
หอม
หอมบอกถามพี่ปื้มบอกว่า
เหม็น
นี่นะครับน้องโปรดวิดีโอคอลมาพอดีอยากเห็นลาบูบูนะทุกคน่
ใช
น้องโปรด
น้องปอดเพิ่งจะกลับบ้านแล้ว
กำลังกลับบ้านแล้วนะทุกคน
น้องปอดดูพี่ปุ้มเหลืออะไรไว้ให้
นี่มีทุเรียนไว้ให้กินด้วยนะ
ทุเรียน
น้องโปรดเตรียมกินเลยนะโอเค
ลาบูบี้ลาบูบี้
ลาบูบี้ <laughs> น้องโปรดต้องตกใจแน่เลย <laughs> ลาบูบี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
สวัสดีครับ